สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอน เอ้ย ไม่ใช่จะมารีวิวสลามสูตรมุกนะคะ ไม่มุกมากเลยอะ แต่เอาไปให้เพื่อนเล่นสุดท้ายขี้มือเต็มเลย จริงมันสีสวยกว่านี้ เห็นได้บาง สูตรมุกจริงๆ ไม่ได้ใส่สารมุกอะไรพวกนี้ คือแบบเพื่อนเอาไปเล่นชอบ เล่นซะดำ มีเสียงจิ้มแล้วก็แผลปรางมากเลยค่ะ ในปรางมาก นี่คือสลาม สูตรมุก ที่แผลได้บางแล้วก็ยืด ที่สุด ยืดด้วย ยืดด้วยนะ ยืดมาก ไม่ชอบมากเลย โอ้ยติด ไม่ใช่ติดมือ ก็หนุกนะคะ สีสวยกว่าในกล้องนะ ไม่ติดมือเลยหนุกมาก นะคะ โอเคเก็บ โอเคเก็บแล้วนะ ก็มีแค่นี้ที่จะมารีวิว บ๊ายบาย